วุ้นแฟนซี ดอทคอม สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำวุ้นเค้กน่ารักน่ารักกันอีกแล้วนะคะ เราจะทำวุ้นเค้กดอกกุหลาบคิตตี้ค่ะ ซึ่งเหมาะสำหรับเด็กผู้หญิงและก็วัยรุ่นผู้หญิงหรือว่าแนวโทนผู้หญิงมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆก็จะนำไปเป็นไอเดียแบบต่อยอดทำเป็นอาชีพเสริมได้เลย นี่เราก็จะมีคิตตี้แผงหน้าเล็กๆแบบนี้ สิบหก ช่องนะคะ วันเกิดเนาะก็จะมีพิมพ์ Happy Birthday แบบนี้ พิมพ์ดอกกุหลาบค่ะ ที่ขาดไม่ได้เลย จะเป็นดอกใหญ่กว่านี้ก็ได้นะคะ หรือว่ายังไงก็ได้แล้วแต่เราค่ะ แล้วก็จะมีพิมพ์ปอนแบบนี้ วันนี้เราจะทำขนาดสองปอนด์เนาะ ก็จะเป็นพิมพ์ปอนด์ขนาดสองปอนด์ สีผสมอาหารค่ะ วันนี้เราจะเน้นโทนหวานโทนออกชมพูเนาะ เราก็จะมีสีชมพู สีน้ำตาลแก่นี่ไว้สำหรับทำตาคิตตี้ แล้วก็สีเขียวค่ะ สีเขียวนี่คือเราจะมาทำใบดอกกุหลาบเนาะ ถ้าเพื่อนๆมีเป็นพิมพ์ใบไม้ได้นะคะ แต่ว่าถ้าไม่มีนี่ ดี ไอ วาย เลย เราจะมีพิมพ์แบบนี้มันจะมีใบกุหลาบอยู่ เราจะใช้พิมพ์ตัวนี้นะคะ ทำแต่ใบ เราจะใช้แต่ใบเนาะ เราจะใช้วุ้นกะทิและวุ้นน้ำใสนะคะ ทำสลับกัน เดี๋ยวเราไปต้มวุ้นกะทิกับวุ้นน้ำใสกันก่อนเลยค่ะ ก่อนอื่นเราก็เตรียมหม้อมาเลยสองใบค่ะ หม้อใบนี้เราจะทำวุ้นกะทิ หม้อใบนี้เราจะทำวุ้นน้ำใส เราก็มีผงวุ้นอยู่หนึ่งซอง เราจะแบ่งครึ่งกันเลยนะคะ เราก็จะใส่ผงวุ้น วุ้นน้ำใสเนี่ยเราจะต้มอยู่ที่ปริมาณ หนึ่งพันห้าร้อย มิลนะคะ เราก็จะใส่ผงวุ้นอยู่ หนึ่งช้อนโต๊ะกับอีกหนึ่งช้อนชา นี่ วุ้นกะทิเราก็จะทำเหมือนกัน คือใส่วุ้นใส่ปริมาณอยู่ หนึ่งพันห้าร้อย มิลเท่ากันนะคะ ก็จะเป็นผงวุ้น หนึ่งช้อนโต๊ะและหนึ่งช้อนชาเท่ากัน นี่ นี่ก็จะเป็นหนึ่งช้อนชา นี่พอดีเป๊ะนะคะสำหรับหนึ่งซอง เราใส่ผงวุ้นไปแล้วเราก็เติมน้ำตาลเลยค่ะ ใส่ทีหลังหรือใส่ก่อนก็ได้นะคะ ไม่เป็นไร อันนี้หม้อกะทิเนาะ เราก็ใส่น้ำตาลลงไปเลย สองร้อยห้าสิบ กรัม ของหม้อวุ้นน้ำตาลนี่ก็ใส่ปริมาณเท่ากันค่ะ สองร้อยห้าสิบ กรัม เดี๋ยวเราก็จะเติมน้ำเปล่าไว้เลย เราจะมาเติมน้ำเปล่าของหม้อวุ้นกะทิก่อน เราจะใช้น้ำเปล่าอยู่ หนึ่งพัน มิลนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะใส่กะทิกล่องอีก ห้าร้อย มิลค่ะ เราก็เลยเติมน้ำแค่ หนึ่งพัน มิล แต่สำหรับของวุ้นน้ำใสเนี่ย เราจะใส่น้ำอยู่ หนึ่งพันห้าร้อย มิลนะคะ เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราก็นี่ค่ะ เราก็จะคน ให้ผงวุ้นเนี่ยกับน้ำเปล่าเนี่ย ละลายเข้ากันก่อน แล้วเราก็จะพักไว้ประมาณ สิบ นาที ถึงจะนำไปตั้งไฟนะคะ หลังจากที่เราต้มวุ้นจนละลายหมดแล้วเนี่ย เราก็เติมกะทิเลยค่ะ เติมกะทิลงไปแล้วเราก็คนให้เข้ากันพอกะทิเข้ากันเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะเติมเกลือค่ะ เราเติมเกลือหนึ่งช้อนชา คนไปเรื่อยๆจนกว่าเกลือจะละลายหมดก็ปิดไฟได้เลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะไปต้มวุ้นน้ำใสกันต่อเลย หลังจากที่เราต้มวุ้นกะทิเสร็จแล้ว เราก็มาเริ่มต้มวุ้นน้ำใสกันเลย นี่เราก็เปิดแก๊สเรียบร้อยละ เราก็ค่อยๆคนไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าผงวุ้นเนี่ยจะละลายหมด ถ้าผงวุ้นละลายหมดเนี่ยมันจะไม่มีเม็ดวุ้นติดอยู่ที่ทัพพีแบบนี้เลยนะคะ พอเราต้มวุ้นน้ำใสเนี่ยละลายเสร็จหมดแล้ว วุ้นกะทิที่เราพักไว้เนี่ยจะได้ที่สำหรับการหยอดพอดีเลย เราก็จะไปเริ่มทำขั้นตอนของการทำวุ้นเค้กกันได้เลยค่ะ อ่า เราจะมาเริ่มทำกันเลยนะคะนี่เป็นวุ้นกะทิที่เราต้มไว้และพักไว้สักครู่แล้ว ก่อนอื่นเราก็จะทำพื้นของฐานเค้กก่อนนะคะ เราก็จะทำเป็นพื้นสีขาวเนาะ เป็นวุ้นกะทิล้วนๆเลย เทลงไป เทลงไปหนึ่งชั้น แล้วเนี่ยเราก็จะมาเริ่มทำของดอกกุหลาบ ดอกกุหลาบเราจะทำเป็นสีชมพูนะคะ แต่ว่าเราก็อยากให้มีโดดเด่นนิดนึง เราก็จะทำเป็นนี่ ใส่สีของกลีบกุหลาบลงไปด้วย คือสีขาว มันจะได้ตัดกันออกมาสวยงามเนาะ หยอดแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็จะนำวุ้นกะทิที่เหลือเนี่ยผสมสีชมพูนะคะ แล้วก็จะหยดสีชมพูลงไป หยดสีชมพูครั้งแรกเนี่ยเราจะทำเข้มนิดนึง เราจะมาใส่ตัวหนังสือก่อนนะคะ ตัวหนังสือเนี่ยเราจะทำเป็นโทนชมพูเนาะหวานๆ แต่ว่าเราอยากให้ตัวหนังสือมันเด่นนิดนึง เราก็จะใส่ Happy Birthday เป็นตัวหนังสือสีชมพูเข้มนิดนึง ก็หยอดลงไปตามตัวอักษร Happy Birthday เลย เราจะใช้รูปหัวใจเนี่ยแต่งเติมให้มันดูน่ารักน่ารักนิดนึง เสร็จแล้วเราก็พักไว้เลย พักไว้ตรงนี้ สีชมพูเข้มเนี่ยเราจะทำในส่วนของโบคิตตี้ค่ะ เราจะหยอดดอกกุหลาบด้วยก็ได้เนาะ สีชมพูเหมือนกัน เราก็จะให้มีดอกกุหลาบสีเข้มกับสีอ่อนปนกันไป แต่ทำโทนชมพูนะคะ เพราะว่าเราอยากได้วุ้นเค้กที่มันออกแสนหวานๆนิดนึง ต่อไปเราจะหยอดโบคิตตี้ค่ะ เราก็จะมีที่หยดสีแบบนี้ แต่ถ้าใครไม่มีที่หยดสีก็ใช้ช้อนนะคะ ปลายแหลมๆ หยอดลงไปก็ได้ไม่เป็นไรค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็จะพักตัวนี้ให้เซ็ตตัวนิดนึง เดี๋ยวเราจะทำขั้นตอนต่อไป สีชมพูที่เหลือเนี่ยไม่ต้องทิ้งนะคะ เราก็ตักวุ้นกะทิมาเพิ่ม แล้วเราก็จะได้สีชมพูอ่อนๆพอดีเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปตักวุ้นกะทิมาเติมก่อนเนาะ เดี๋ยวเราจะให้ดู นี่ค่ะ พอเราตักวุ้นกะทิเติมใส่เนี่ย สีชมพูที่เข้มข้นแบบเนี้ย มันจะเป็นสีชมพูอ่อนหวานพอดีเลยนะคะ เนี่ย เราก็จะเอามาทำในส่วนของหน้าคิตตี้ค่ะ นี่ไง เริ่มเซตตัวแล้ว เราก็หยอดได้เลย เราไม่ได้ใช้วุ้นที่ร้อนจัดนะคะ เราใช้แค่พออุ่น เนี่ยเราก็ค่อยๆหยอดไป เราก็ค่อยๆหยอดไปเรื่อยๆจนกว่าจะเต็มทุกหลุมนะคะ นี่ค่ะเราก็เติมจนเต็มหลุมทุกช่องละเราก็จะพักไว้ให้เซ็ตตัวด้านนอกเนาะเราก็จะนำเข้าตู้เย็นค่ะเนี่ยพอเราหยอดตรงนี้เสร็จวุ้นกะทิของเราเนี่ยเซ็ตตัวละเราก็สามารถเติมชั้นต่อไป นี่ค่ะเราจะหยอดชั้นต่อไปแล้วนี่ก็เป็นวุ้นน้ำใสที่เราตักมาเราก็จะผสมสีชมพูเค้กก้อนนี้เราจะเน้นโทนชมพูนะคะแล้วก็เติมสีชมพูลงไปอ่อนๆหยดนึง แล้วก็เทลงไปเลยหนึ่งชั้น แล้วก็พักไว้ให้เซ็ตตัวเดี๋ยวเราก็จะใส่ชั้นต่อไปค่ะระหว่างนี้เราก็จะนำดอกกุหลาบเนาะกับตัว Happy Birthday เนี่ยเข้าตู้เย็นก่อน แล้วก็นำวุ้นดอกกุหลาบกับวุ้นตัวอักษรนะคะมาแช่ตู้เย็นก่อนเพราะว่าสองอย่างเนี้ยเซ็ตตัวเรียบร้อยแล้วดอกกุหลาบเราก็จะทำอีกรอบนึงนะคะเดี๋ยวพอเย็นตัวเราก็จะนำมาแกะก่อนแล้วเราก็จะนำอีกชุดหนึ่ง นี่ค่ะวุ้นชั้นที่สองเราเซ็ตตัวแล้ว เราก็ใช้วุ้นกะทิราดชั้นต่อไปได้เลย ถ้าใครอยากให้วุ้นแต่ละชั้นเนี่ยเซ็ตตัวเร็วเราสามารถใช้พัดลมช่วยได้นะคะแล้วก็พักไว้ให้ชั้นนี้เซ็ตตัวเราก็จะมาใส่อีกชั้นหนึ่งค่ะ วุ้นคิตตี้ของเราเซ็ตตัวเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็นำมาแช่ตู้เย็นเราก็จะนำวุ้นดอกกุหลาบเนี่ยไปแกะออกจากแม่พิมพ์ก่อนแล้วเราก็จะทำดอกกุหลาบเพิ่มค่ะ นี่ค่ะเราจะมาแกะดอกกุหลาบกันก่อนเลยแกะไม่ยากนะคะคลี่ออก ตรงขอบแบบนี้ แล้วก็ดันดันแบบนี้ได้นี่ ได้ดอกกุหลาบที่สวยงามเลย เราก็จะนำไปแช่ตู้เย็นเสร็จแล้วเราก็จะทำดอกกุหลาบต่อค่ะ นี่ค่ะเรามาทำดอกกุหลาบกันเลยเราก็ตักวุ้นกะทิมานิดนึง วุ้นกะทิที่เหลือเราก็จะใส่สีชมพูค่ะ นี่ฐานเค้กเราก็ใส่เป็นชั้นสุดท้ายแล้วนะคะเราก็จะพักไว้ด้านนอกให้เซ็ตตัว เดี๋ยวเราก็จะนำเข้าตู้เย็นพร้อมกับดอกกุหลาบของเราเลยค่ะ วุ้นกะทิที่เหลือเนี่ยที่เราเทเมื่อกี้เราจะทำใบของดอกกุหลาบนะคะ ใช้พิมพ์ตัวนี้ ใบกุหลาบเนี่ยเราก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็รอให้เสร็จตัว เราก็จะนำเข้าตู้เย็นพร้อมกันหมดเลยค่ะ นี่ค่ะ ฐานวุ้นของเราดอกกุหลาบแล้วก็ใบเซ็ตตัวหมดแล้ว แล้วก็นำมาแช่ตู้เย็นนะคะ แช่ประมาณครึ่งชั่วโมงก็ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะมาประกอบดูกันว่าหน้าตาจะสวยขนาดไหนค่ะ เราจะมาเริ่มประกอบกันเลยนะคะ นี่ เราก็หาจานหรือฐานรองเค้กมาใส่เลย ไม้จิ้มฟัน เราจะเอาคิตตี้เนี่ยวางรอบๆนะคะ นี่เดี๋ยวเราก็จะตักวุ้นกะทิมานิดนึงนะคะ นี่ค่ะ วุ้นกะทิเราตักมานิดเดียว เราจะผสมสีน้ำตาล แล้วก็จะเอาไม้จิ้มฟันเนี่ยตัดปลายออกนิดนึง นี่ให้ปลายมันทู่ๆแบบนี้เนาะ แล้วก็จะเอาไม้จิ้มฟันเนี่ยค่อยจิ้มสีน้ำตาลนะคะ แล้วก็มาแต้มตรงลูกตาคิตตี้กับจมูก นี่ค่ะ เราก็แต้มตาจมูกเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราก็จะมาแกะตัว Happy Birthday ใส่กันนะคะ นี่เราก็ใส่ในส่วนของตัวหนังสือเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราจะมาใส่ในส่วนของดอกกุหลาบ นี่ก็จะเป็นดอกที่เราแกะไว้เมื่อกี้นะคะ ในพิมพ์ก่อน นี่ เราก็จะมาใส่ในส่วนของใบค่ะ นี่ใบไม้ ใช้ไม้จิ้มฟันแกะออกมา หลังจากที่เราเนี่ยเรียงรายละเอียดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะใช้วุ้นน้ำใสเป็นตัวเชื่อม แล้วก็หยอดแบบนี้ เพื่อให้ชิ้นส่วนแต่ละชิ้นเนี่ยมันติดกันไม่หลุดออกจากกันนะคะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เห็นไหมคะ ทำไม่ยากเลย วุ้นเค้กแสนหวานของเราสวยด้วย น่ารักด้วย เพื่อนๆอย่าลืมกด ซับสไครบ์ เราด้วยนะคะ